โดยสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ ผนึกกำลังทุกภาคส่วนฟื้นฟูการท่องเที่ยวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ ประชุมหารือยุทธศาสตร์การฟื้นฟูเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของจังหวัด โดยมีผู้แทนจากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนเข้าร่วม ทางด้านนางวาสนาทองสุข ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเชียงใหม่เปิดเผยว่าการจัดการประชุมครั้งนี้ มีจุดประสงค์เพื่อรับฟังปัญหาการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ เพราะที่ผ่านมาจำนวนนักท่องเที่ยวลดลง นอกจากนั้นยังระดมความคิดเห็นจากทุกฝ่าย ทั้งผู้ประกอบการโรงแรม บริษัทนำเที่ยว ร้านอาหาร ตัวแทนชุมชนท่องเที่ยว และนักวิชาการเพื่อนำมาสร้างแผนปฏิบัติการที่ครอบคลุมและเป็นรูปธรรม
การหารือครั้งนี้นะครับก็มุ่งเน้นในการแก้ไขปัญหาที่ผ่านมาการพัฒนาคุณภาพการบริการและการกำหนดทิศทางที่ชัดเจนสำหรับแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆซึ่งก็คาดว่าจะนำไปสู่การกำหนดแนวทางการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อกระตุ้นและฟื้นฟูเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ให้กลับมาเติบโตอย่างยั่งยืนต่อไปนั่นเองนะครับ